ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวพาไปเลยเรื่องการเมืองกันบ้างค่ะไปเปิดใจสวซากีพิทักษ์คุมพลกันบ้างค่ะหลังโหวตนายกรอบแรกนะคะเขาเห็นด้วยค่ะให้นายพิธานั่งตำแหน่งนายกนะคะยืนยันยึดเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนเป็นเทตังค่ะโหวตครั้งที่สองวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้พร้อมทำหน้าที่ในสภาอย่างแน่นอนค่ะ นายซากีพิทักษ์คุมพลหนึ่งในสมาชิกวุฒิสภาก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวถึงประเด็นร้อนทางการเมืองนะคะหลังการประชุมสภาครั้งที่หนึ่งเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาช่วงของการโหวตนายกรัฐมนตรีนายซากีเป็นหนึ่งในสิบสามสวเทโหวตเห็นชอบให้นายพิธาลิมเจริญรัตน์นั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนั้นก็ยืนยันค่ะว่าถึงตอนนี้เนี่ยตนก็ยังยึดมั่นในหลักการเดิมถ้ายังมีการเสนอชื่อนายพิธาก็ยังคงโหวตให้อยู่เหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องของหลักการที่เราควรเคารพพรรคการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้งสูงสุดแล้วก็สามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้เป็นหลักการที่ชุมชนในอารยประเทศถือปฏิบัติเป็นพื้นฐานระบบประชาธิปไตยที่ให้โอกาสพรรคที่ได้รับเสียงอันดับหนึ่งหรือว่าพรรคที่สามารถรวมจัดตั้งรัฐบาลได้มีสิทธิเสนอชื่อผู้ที่จะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเป็นอันดับแรกก่อนก็เลยขอยืนยันในหลักการเดิมค่ะ
ส่วนปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองที่ติดลมอยู่ความขัดแย้งมีมาตั้งแต่การปฏิวัติและปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คงไม่มีวิธีการไหนที่เหมาะสมไปกว่าการมายืนอยู่บนหลักการของประชาธิปไตยที่ได้รับการยอมรับจากอารยประเทศ
ค่ะ
มองว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุดให้ประชาชนเห็นเองว่าคนที่คุณเลือกไม่สามารถทำตามสัญญาประชาคมที่ให้ไว้กับคุณได้หากเป็นพนันคุณก็ต้องสามารถพิจารณาคนอื่นเข้ามาแทนที่ได้ในระยะเวลาสี่ปีเพราะฉะนั้นส่วนตัวคิดว่าการให้โอกาสก็เป็นหลักการหนึ่งของประชาธิปไตยค่ะผู้สื่อข่าวก็ถามต่อนะคะถึงประเด็นมาตราสองเจ็ดสองที่พรรคก้าวไกลได้เข้ายื่นหนังสือต่อประธานสภาให้พิจารณาปิดสวิตช์สวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นนายซากีบอกนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องไปถามท่านประธานสภาว่าท่านจะอนุญาตให้มีการประชุมรวมของสองสภาในประเด็นนี้ตอนไหนก่อนหรือว่าหลังโหวตแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยคิดว่าก่อนการโหวตคงเป็นไปไม่ได้คงจะต้องเป็นหลังวันที่สิบเก้ากรกฎาคมค่ะก็หมายความว่าต้องหลังการโหวตเลือกนายกรอบสองแต่ส่วนตัวเห็นด้วยกับการตัดอำนาจสวมาตั้งแต่ต้น
อืม อืม
โดยช่วงที่มีการโหวตประเด็นนี้กันตอนนั้นเนี่ยตัวเองอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียบุคคลที่เห็นด้วยกับการตัดอำนาจสวก็แพ้ไปค่ะ
เพราะฉะนั้นค่ะพออำนาจตามบทเฉพาะกาลมันคงอยู่ก็เลยขอยืนยันใช้สิทธิ์ในการโหวตต่อไปก็ยังได้เห็นว่ามีสวบางส่วนอีกสิบสองคนค่ะที่ยอมตัดอำนาจตัวเองเพราะเขาคิดว่าการตัดอำนาจตัวเองเป็นทางออกที่ดีที่สุดแต่พอเหตุการณ์เป็นเช่นนี้ค่ะเขาก็ยังยืนยันว่าจะให้โอกาสกับพรรคที่ได้รับการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจก็คือปีที่ผ่านมามีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งถึงเจ็ดสิบกว่า เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะซึ่งเป็นจำนวนที่สูงมากกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาฉะนั้นค่ะข้อมูลเหล่านี้ก็เลยเป็นตัวเลขที่ควรเอามาพิจารณาในการตัดสินใจด้วยส่วนการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้ส่วนตัวของสวซากีก็จะไปรวมทำหน้าที่โหวตตามรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนค่ะ
การเดิมนะครับว่า ถ้ายังมีการเสนอชื่อคุณพิธาก็ก็คงยังยืนยันที่จะโหวตให้อยู่เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากว่า เรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ผมให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าเป็นเรื่องของหลักการ นะครับที่เราควรเคารพ พรรคการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้ง สูงสุดนะครับและก็สามารถที่จะรวบรวมเสียงข้างมากได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือหลักการที่ ชุมชนในอารยประเทศเขาถือปฏิบัติกันมานะครับแล้วก็เป็นหลักการพื้นฐานของระบบประชาธิปไตยที่ให้โอกาสพรรคที่ ได้รับเสียงอันดับหนึ่งหรือพรรคที่สามารถจัดตั้งร่วมจัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยนะครับมีสิทธิ์ในการเสนอชื่อผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีการให้โอกาส เนี่ยก็เป็นหลักการหนึ่งของประชาธิปไตยให้โอกาสที่จะทำให้เกิดความเป็นไปได้ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้คุณก็ต้องกลับมาแล้วก็มาเลือกตั้งกันใหม่แล้วเราก็กาคนใหม่เท่านั้นเอง
แสดงว่าวันที่
ง่ายๆ
สิบเก้า นี้ครับที่จะมีการโหวตนายกรอบสองขึ้นมาเนี่ยท่านก็จะไปเป็นหนึ่งใน สองร้อยห้าสิบ เสียงที่จะทำหน้าที่อย่างแน่นอนใช่ไหมฮะ
ผมก็เข้าเข้าไปโหวตเหมือนเดิมครับผมคิดว่าการที่เรายืนยันในสิ่งซึ่ง เป็นกติกาเป็นเป็นหลักการพื้นฐานเนี่ยก็คง คงเป็นเรื่องที่ ผลของมันเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมก็ยอมรับนะครับว่านี่คือสิ่งซึ่งมันจะเป็นเป็นหลักการพื้นฐานที่เราเราจะต้องยึดถือไว้ในในการมีกติการ่วมกันในสังคมเท่านั้นเอง
อันนี้ก็คือในมุมมองของท่านซากีในฐานะเป็นสวท่านหนึ่งนะคะ
อืม ใช่ค่ะ
คือครั้งที่แล้วเนี่ยโหวตไปแล้ว
อืม
ครั้งนี้ก็ยืนยันที่จะโหวตโดยอ้างถึงสิทธิของประชาธิปไตยในครั้งแรกนะคะ
มันค่ะ
ส่วนในมุมมองของพรรคร่วมรัฐบาลหรือแม้แต่นายกรัฐมนตรีที่จะมีการโหวตอีกครั้งในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนี้ก็
ค่ะ
ต้องไปร่วมท่านเสียงให้ได้มากว่ากึ่งหนึ่งก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีนึง
ว่าจะเป็นพันปรือ
ว่าจะเป็นไปตามที่คาดหวังหรือไม่การเปลี่ยนเกมการเปลี่ยนกลยุทธ์ให้ได้คะแนนเสียงมากขึ้นเขาจะมีการพลิกเกมกันพันปือต้องรุ่นพันพร้อมกัน
อืม ค่ะ
สิบเก้า กรกฎาคมนี้กับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งที่สองนะคะที่สำคัญนะคะในส่วนของศาลรัฐธรรมนูญเองวันนี้แล้วว่าเนี่ยเขาก็มีไม้กำหนดการ
อืม ค่ะ
ออกมาแล้วนะคะว่าจะมีการนัดพิจารณาบ่มคุณสมบัติของคุณพิธาด้วยในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมด้วยเหมือนกัน
อืม ก็คือพร้อมๆกัน
ใช่นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องที่หลายๆคนไม่เห็นด้วยโดยเฉพาะสวสสรวมถึงหลายๆพรรคการเมือง
อืม
กับการโหวตไม่เห็นด้วยครั้งที่ผ่านมาหลายๆเสียงก็ลงในเสียงเดียวกันว่าส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของมาตราหนึ่งหนึ่งสองหลายๆคนก็บอกว่าถ้าเกิดพับเรื่องนี้ขึ้นไปได้เก็บไว้ก่อนหลายๆพรรคการเมืองก็พร้อมที่จะโหวตให้แต่ก็ต้องมารอแลกกันนะ
ใช่ค่ะ ก็คืออาจจะเห็นด้วยใช่ไหม รอลุ้นกันค่ะ สิบเก้า กรกฎาคมนี้นะคะ